สั่งเขาเว้ย
เป็นหยังแม่เราลืมซื้อข้าวสารบ่ผอ.บอกให้ซื้อไปติพ่อ
โอ้ย ช่วงขั้วเขาแม่เขาอ่อนละ
อืม
คู่เขาอยากกินข้าวเหนียว
ครู่อยากกินข้าวเหนียว
เขาอยากกินลาบเผ็ดกล้วย
ค่ะ
กินข้าวเหนียว
ก็คืออันแฟนพ่อสร้างนี่เพิ่นเฮ็ดงานโรงเรียน ครู่เราจะกินข้าวเหนียวเลยฝากซื้อข้าวเหนียวซั่นบ่
ซื้อข้าวเหนียวไปมา บ้านเขาลืมซื้อข้าวเหนียว
อืม
ก็ได้ยาก
มาบักฮง
ก็ได้ยากบักสร้าง
ได้ยากพ่อไปซื้อให้ปั่นจักรยานจังไดจนล้าเบิ่น
จนท่า
โอ้ย ไปจอดซ่อมแห้งอยู่ตลาด
เปล่าล่ะ
เป้าอะไร
เออ
โอ้ย
มาบอกซาคนไปผู้นึงก็เลยจะบอกไปตลาดอยู่
ค่ะ
โอ้ย ได้ได้
ให้ตัวไปซื้อให้เขาเขาบ่ซื้อเขาคราขี่เฮีย
เฮ้ย
คันบ่ไปซื้อน่ะเขาสิด่าขี้เฮีย
บ่ได้ขี้เหี้ยหรอก ปล่อย
กินน้ำอยู่บ่
ปล่อยแลบเลยบ่พ่อ
ว่าอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อันนี้
เอา
กินบ่
อันก่อนอื่นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อสร้าง
สวัสดี
สวัสดีจ้า มื้อนี้มา
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เออมา
โอ้ย
มาอีกแล้วติพ่อ
เสียงกันแหบอยู่เดียวเนี่ย
เออ
เสียงมันคือเก่าหรอกฮอนไหล
ก็มาตัวเนาะอยากได้ตัวดีเนาะฝันดีบ่ แต่พัดปล่อยเลขมาน่ะ
มาย่ำมาย่ำ
เออ
ฝันดีอีกอยู่บ่พ่อ
มาจำ358นี่บ่
แม่นแม่น
358 375
อยู่ไสล่ะ358 387
เหรอ
เออ387
กับ352
352
จ้า
73 52
อืม
87
ฝันดีอยู่บ่พ่อ
โอ้ยมันก็คือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ยังฝันความเก่าอยู่บ่ ฝันว่าจังใดล่ะความเก่า
เขาเจ้าก็ว่า ไม่ได้หาสองคือมาแห้งแข็ง
อืม
อยู่ตลาด
บ่ อืม
มาแห้งตัวเด็กอะน่ะ
มันมาจากเองนี่
มาแห้งตัว เลขลับเนาะ
อยากรู้บ่ อยากรู้บ่
เจ้า
เวลาคนคิงพ่อสร้างลูกเป็นปุ่มพุ่นน่ะ
เจ้าอีหยังมาสีอีหยัง
เจ้าผีมาหาข่อยแล้ว
เออ
เนี่ย
ก็ไปหาตัว
เอา นั่นนั่นคนคิงลูกอีหลีได้พี่น้อง
มาน้ำยายหน่อยบ่
พ่อสร้างคนคิงลูก
เออเจ้า
ผีพานติพ่อ
นะ
ผีพานบ่จ้า
แค่ว่าอยากเยอะว่า
ผีนั่งข้างหลัง
ผีเพิ่นนั่งข้างหลังมันบ่
มันสือ ที่บดาเด้อ
คันผีเพิ่นมาใกล้ๆนี่คนคิงลูก
ที่บดามานำ
อันซุ่มหนึ่งเข้าไปแล้วเด้อ
ไปไส
กองสลาก
ไปก็บอกเมื่อคืนนี่เลย
โอ้ ไปไส
กองสลาก
กลับไป
บ่
ไปเมื่อคืนนี้
ตัว กันยังว่า แม่ข้องฟ้า
เอาอยู่หั่น
อืม
นอกนั้นเขาไปเบิด
บอกให้ไปแล้วว่าหัวหยองหยองเด้อว่าซั่น
เออ
อืม
นั่นล่ะ
เขาไปกองสลากนี่ไผเหรอพ่อไป
เขาซุ่มนี่ละ
อืม วัดอันผีที่พ่อเห็นอยู่วัดนั่นบ่
เออ
ผีพ่อใหญ่จันนั่นบ่
เออ
โอ
ไปแล้ว
้
พ่อใหญ่จันทร์กับเมียผ่านไปแล้ว
แต่ตอนเป็นคนนี่
ไป10 คน
รู้จักกันบ่
10 พนแหละ ประมาณ 10พนแหละ
อืม ไปเป็น10พุ่นน่ะไปกองสลากไปหมุนก็เอาตัวเนี่ย
บ่เคยเห็น
โอ
ซุมเจ้าบ่เคยเห็นเขาเจ้าอยากไปเที่ยวไปเล่น
้ จ้า
ไปเบิ่ง
บ่เคยเห็นกองสลากสมบ่พ่อ
เออ มันเป็นจังได๋กองสลาก
อืมคือได้ยินแต่คนเว้า
ก็คือจังเฮาล่ะ คือจังเฮาเขาออกกันจังได๋เฮ็ดจังได๋ แม่นบ่
อืม
คือมาออกอยู่ศาลากลางบ้านเฮา
อืม
คนก็ไปไล่แห่กันไปเบิ่งเห็นบ่เต็มสลาก
อื
ออกแบบใดเฮ็ดจังได๋
ม คือผีนั่นบ่เคยเห็นกองสลาก
อืม
ก็เลยพากันไป
อืม
หมุนบ่ล่ะบัดนี้พ่อสิไปหมุนเข้าตัวนี้บ่
อืม ว้ายเขาก็ไปเบิ่งยืนเบิ่งหั่นล่ะ
อืม
เพิ่นจะดีดดองให้ดอก ดีดลูกปิงปอง
ดีดลูกปิงปองเข้าตัวนี้ติพ่อ
อืม
อืม
เขาบ่ได้จับดอกลูกปิงปองเขาจะดีดดองให้ดอก
พ่อ
อืม
อันผีพ่อใหญ่สร้างโอ้
เออ
โอ้ยเอากูแล้วงานเข้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ผี
ผีไปจานผีไปสร้างตึมอยู่
สัมภาษณ์ผี ผีพ่อใหญ่จันนั่น แต่ตอนไป เดี๋ยว ผีอันพ่อใหญ่จันน่ะแต่พัดเพิ่นเป็นคนน่ะ พ่อรู้จักกับเพิ่นอยู่บ่พ่อ
ฮะ
ผีพ่อใหญ่จันน่ะ
บ่ท่านหูจักเพิ่นมาตายจะโดดแล้ว
โอ
แต่
้
ตะกี้เมียมเผาบ่มี เผาอยู่เดิน
ตายแต่วัดบ่ทันได้
เผาใส่กองฟ้อน
ตั้งใหม่
กวางฟ้อนเผาอยู่เดิน
พ่อได้ไปเผาเพิ่นอยู่บ่
บ่ได้ไป
โอ
บ่ได้ไปเรื่องเฒ่าแต่ก่อน
้
อืม
เพิ่นเฒ่าแล้วเป็นคนสมัยก่อน
เออ สมัยก่อน
บัดนี้พ่อเห็นเพิ่นเลยมาบอกว่าเพิ่นชื่อจันบ่
เออ
อืม แต่ว่างวดนี้เพิ่นไปไสก่อ
กองสลาก
โอ้ไปกองสลาก
เพิ่นพาไปเที่ยว
อืม
ไปช้อปปิ้งผีช้อปปิ้ง
ไปช้อปปิ้งสิไปหมุนเขาตัวนี้
เออ
ไปเป็น10พุ่นน่ะ
ไหว
ทั้งเมียเราพร้อมบ่
เมียอยู่พี่ละ
เมียไปบ่
บ่
เมียบ่ไปไปแต่พ่อจัน
เมียฟอวัด
โอ้ ไปแต่พ่อใหญ่จันติพ่อ
เมียฟอวัดก็ประคำหน่อย
บักคำน้อยลูกเพิ่นติหรือไผ
หลานเพิ่น
โอ้ เพิ่นเป็นผู้เฒ่าจักปีแล้ว
ห่วย
เพิ่น
100 กว่าปีหรือบ่ ตั้งแต่ตาย แต่โบสถ์ก็บ่ทันได้ยกซ้อฟอกซ้อฟ้า
บ่ป๊าดหลาย
เพิ่นอยู่น่ะ
อยู่เป็นร้อยปีแล้ว
แต่หอระฆังก็บ่ได้สร้าง
ตั้งแต่บ่ทันฉลองโบสถ์พู้นน่ะ
บ่
อืม
แต่ห้องน้ำยังผุๆอยู่น่ะ
จ้า
เอาหาดูได้รอ
บัดนี้ งวดนี้จั่งใดก็สิถูกแม่นบ่พ่อผีพ่อใหญ่จันเพิ่นไปหมุนให้
เนี่ยพากันไป
อืม เพิ่นมาบอกพ่อติเพิ่นไปมาไป
เมื่อคืนนี่ จักไปได้จังได๋ เขาเจ้าพากันไปประชุมกันผีเมืองผี
อืม
ฟาดเข้าไปในอัน
อืม
มันเป็นก่อไผ่อ้อมนี่ไหม
จ้า
เข้าไปในเห็น ป้าเขาเจ้าพากันนั่งเต็ม ไปประชุม แค่เขาเจ้าเว้าหยังกัน ประชุมกันก็ได้ อันผมบุกซุ่มยิ่งแต่งสุดอัน นางสาวไทยพวกเกิดจังสมัยเอียงก็ สมัยเอียงเนาะความบ่จังไหนบุ
อืม
อันดอกไม้สีขาวเน็บ ผมยาวๆใช่ล่ะ เน็บคือจังอันคนอันเสียงไม้นี่ล่ะฟ้อน
จ้า
ผ้าปากแดงไปแล้ว งามแต่ละคน
บ่
สร้างจนจะหลง
โอ้แล้วสิลงไปนำเขาติ
โอ้ยเกือบแล้ว เกือบออกป้องขาดออกจากข้างบ่ได้
อืมผีประชุมกัน
เพิ่นไปประชุมกัน
จ้า
ว่าจะเห็นผีประชุมเด้อบ่เคยเห็น
บ่
โอ้บ่เคยไปจักเทื่อ
อืม
ว่าจะเห็น
เพิ่นไปหลายบ่พ่อ
โอ้เต็ม เต็มเดือนเลยหั่นล่ะ
เติมเริ่มวัดน่ะ
เดินป่านี่แหล้วบ่ได้วัดแล้วเป็นป่าปราสาท
ผีไปประชุมอยู่ปราสาท
เออ
โอ
มอ้งเพิ่นตายละมองซุ่มเพิ่นตายละเขาไปฝังไว้นะ
จ้า
พากันนั่งเต็มอยู่
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าประชุมหยัง
บ่ฮู้ เห็นที่พากันซี่โบ้ซี่วี่หยังกันบุ
เพิ่นเอิ้นพ่อเข้าไปนำบ่
บ่ยืนอยู่ข้างหลัง
อืม
ยืนเบิ่งอยู่ข้างหลัง
แต่ว่าพ่อหลงเพิ่นว่าเพิ่นงามบ่มีแต่ผู้งามๆติ
โอ้มันจะพวกงาม
อือ
ว่านางสาวไทยกับบ่ปาน
โอ้
ปานใหญ่หน่อยยังงามกว่า
ติ
นู่นน่ะ
อย่ามันนั่นพ่อสร้างหลงเข้าไปในมิตินำเพิ่นติ
ว้ายเกือบกลับมาบ่ได้กลับมาแล้ว
อืม
ย่านคนเอาบักสร้างไปเผาอยู่
อืม
บ่ฟื้นบ่ตื่น
อืม
เขาสิเอาไปเมี่ยงมันเป็นมีทั้งผู้หญิงผู้ชายติพ่ออืม
วิญญาณออกไป คือจังผีใหม่ๆล่ะ
อืม
บ่ได้เข้าไปเมืองลับแลหรอกอะ
จ้า
เรียบร้อย กลับมาบ่ได้
ออกบ่ได้เลย
ตาย
โอ้
ร่างเขาไปเผาแล้ว กลับขึ้นมาร่างเจ้าของบ่ได้
อืม เขาเอาไปเป็นผัวติพ่อ
เป็นผัว
อื
คุณบอกนี่ แต่ขนาดนั่งอยู่เดินน่ะ
จ้ะ
คันเฮา จะนอนได้เนี่ย เศร้าไปสิ
อืม
นอนก็บ่ได้ตอนแรกเรือเบิ่งมันเป็นใบไม้เต็มเลย <coughs> เต็มพร้อมเลย
อืม
บัดเอามือเศร้าไปเลย หญ้ากักสักแม่งแม่นหยังเนาะบัดนี้ เหลือไปมีแต่เด็กน้อยนอนอยู่
โอ
เด็กน้อยจะตายแล้วนะ
้
มันนอนเต็มเลยอ้อม เต็มหมดเลย โอ้ยได้นั่งอยู่สิล่ะ นั่งเอาข้อกลุ่มลง นอน ปวดข้อก็ปวดบัด
บ่มีฮอดหม้องนั่งเด็กน้อยผีเด็กน้อยเต็ม
เต็มนอน นอนเต็มได้นั่งอยู่สิล่ะ ตีงก็บ่ได้ เบียดกับเด็กน้อย
ว่าพ่อได้ถามบ่ว่าคือหลายแท้เด็กน้อย
บ่ได้ถามเดี๋ยว
อืม
มันท่านได้ถาม
บ่
มีแต่บักสองบักยืนอยู่ข้างหลัง ไม่มีสร้าง ไปจะแม่ไปเต้นน้ำเขา ปาดโถ นวดเครื่องเสียง
เออ จัดฮอดงานติในฝัน บ่แม่นฝันบ่หือฝัน
บัวไปเลยล่ะ
ไปอีหลีน่ะไปเมี่ยงผีที่เขาเสี่ยงผีเสี่ยงน่ะ
ไปอีหลี ที่ผีเสียงนั่นล่ะ
โอ้
ไปอยู่หมองนั่นล่ะ
มีฮอดจัดงานเคียงเสียงอิหยังแม่นครบเบิดเลย
โว้ย เต้นกันกินเหล้าก็มี ปัดทั่ว ให้เราไหม พื้นขวดเราเนี่ยให้เรา
ถือสเปคพ่อสร้างเลยบ่
โว้ยบ่ไป
เด้
บ่ลุกไป
สมัยเก่าเนาะ
อืม
โอ้แท้ๆเลยอัน
โอ้เรานี่เป็นไหติพ่อ
เป็นไห
โอ
ตักกิน้เลย เป็นขันไปตักกินเตาตักกินเอา
จ้า
ปาดมันไหมังกืออยู่นี่
พ่อได้กึบน้ำเพิ่นบ่
บู บัว
บ่ซิม
คันเกือบสิได้เข้ามา
หวยขันเกือบมัน
คันกึบไปคัน
ย่านนั่นย่านเมาอยู่ในป่าล่ะ
ย่านออกจากเมี่ยงมิตินั่นบ่ได้
บ่ได้เลย
อืม
โอ้ยขันไป
คือบ่เกือบ คือบ่เกือบ
ผีแม่หม้ายเพิ่นพาเขาไปแม่นบ่พ่อ ผีแม่หม้ายเพิ่นพาเขาไป แล้วบัดนี้เพิ่นพาไปเบิ่งแก้วแหวนเงินทองอยู่บ่พ่อ
บ่ครับ
บ่เห็นบ่
เพิ่นบ่บอก
โอ
บ่หยัง
้
เรื่องแก้แหวนเงินทองเขาบ่บอกถึงดอก
บ่ให้เห็น
บ่เห็นดอก
มีแต่เขาอยากเอาไปเป็นผัว
ผัว
โอ
อยู่หั่นก็แม่นแต่พวกซุมมันเอาเป็นผัวล่ะอยู่ในหั่น
้ จ้ะ
ซุมมาแต่บ้านไหนในบุ หลายโพด
อืมฟังแต่ว่าผีแม่หม้ายเนาะ
เมืองผีมาใหม่
บ่มีผัวเนาะ อืม
เมืองลับแล
เมืองลับแล เพราะว่าอั่น ไปนี่กะ ไปดูบ่พ่อเขาเจ้าว่าไปดูบ่
หัวจะไปเนี่ย
มันต้องไป
หัวจะเคยเห็นเนี่ย มันขึ้นนี่หัวจะเคยเห็นนี่
โอ้มันต้องเคยเห็น
เอาผู้หาวเนี่ย
พ่อ แต่ว่าเลขเฮางวดนี่ เพิ่นไปกองสลากแล้ว
ไปแล้ว
ผีพ่อใหญ่จันทร์น่ะ ไปหมุนเข้าตัวนี้ โอ้
เพิ่นไปแล้ว เพิ่นไปหาหมู่เพิ่น เพิ่นฮู้จักหมู่เพิ่นอยู่หั่น
แต่ว่าเมียเพิ่นนั่นบ่ได้ไปอยู่วัด
ว่าอยู่วัด
เฝ้าวัดติ
เฝ้าวัด เฝ้าบักหำ
โอ้ เฝ้าหลานเพิ่น
เฝ้าหลาน หลานสองคน
พ่อใหญ่จันทร์ไปกับหมู่
หมู่ รถคันที่ข่อยเห็นนี่ ว่ามันรถคันที่มันมานี่แหละ
จ้า
รถหกล้อกับรถกระบะคันสีน้ำเงิน
เห็นอยู่ไส
อยู่ในเมือง
บ่
จอดอยู่กอไผ่ เปิดเครื่องเสียง เต้นว่าซั่น อีห่าอ้วนๆ เอา เอามึงเอา เอามึงเอา
เอาพ่อ ยกให้เบิ่งแหน่ตัวนี้ เออ พี่น้อง เลขพ่อช้างสัปเหร่อเนาะค่ะ
ออกมาคักแล้วแม่ 352 นี่
มั่นใจตัวใดพ่อ งวดนี้
มั่นใจเบิดทุกตัวละตอนนี้
ในแผ่นเนี่ยมั่นใจเบิด แต่ว่าเน้นๆ นี่สีเขียวนี่บ่พ่อ
เนี่ย
โอ้ นี่ชุดพ่อช้างเนาะ มั่นใจ มั่นใจแฮงคือซุงวดบ่
คือคุงวดละ
โอ้
งวดเดียวเด็กสิว่าคือจะมาหาลีก่อน
บ่ เป็นหยัง
บ่อยากฟัง
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
<laughs> เอาเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
ผู้ใดคนกำลังเข้าย่านวิธีกรรมอยู่
ค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ชอบค่อยตามเด้อค่ะเด้อ อันนี้แนวทางพ่อช้างนะคะ ห้างวดแล้วเนาะค่ะ เข้าตรงๆ เลยนะคะ ส่วนมากจะมาล่างเนาะ บ่ได้กลับเนาะค่ะ งวดนี้พ่อช้างว่า ผีไปกองสลากแล้ว ผีพ่อใหญ่จันทร์ไปหมุนให้แล้วว่าซั่น พี่น้องก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงหรือเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ โชคๆ มันๆ นำกันสุผู้สุคนจ้า